สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาบวดเผือกนะคะ จะเป็นของหวานนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เกลือ นี่เผือกนะคะ ปอกแล้วก็ล้างทำความสะอาด หั่นแล้วเราก็เอามาล้างน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ใบเตยกะทินะคะ นี่จะเป็นตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ จะเอาน้ำกะทิเนี่ยนะคะ เทลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ ความหวานนี่ก็ปรับได้นะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรุงเอานะคะ แล้วจะเป็นเกลือนะคะ เกลือประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิดไฟเบาๆนะคะ เปิดไฟเบาๆไม่ให้เขาเดือดนะคะ เราจะเอาให้น้ำตาลเขาละลาย เราจะไม่ให้กะทิเขาเดือดนะคะ น้ำตาลละลายเกือบหมดแล้วนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่ใบเตยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เผือกลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเปิดไฟเบาๆนะคะ เราเผือกใส่ลงไปแล้วเราไม่คนนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ เราจะไม่เปิดไฟแรงนะ เปิดไฟกลางๆนะคะ ปิดฝา เรามาเปิดดูกันนะคะ จะสุกแล้วนะคะ เผือก จากนั้นเราจะเอากะทิใส่เข้าไปนะคะ กะทิที่เหลือใส่เข้าไป เปิดไฟเบาๆเหมือนเดิม ให้กะทิเขาสุกนะคะ แต่เราไม่ให้เขาแตกมันนะคะ ตอนนี้กะทิก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตักพร้อมเสิร์ฟกัน เรามาตักพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงบวดเผือกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ